ไปเดี๋ยวนี้ พี่พี่อะไรผมทำอะไรไปสุ่มโอเคพี่รุ่นใหญ่จังอะพี่ขู่ผมสุ่มผลปีศาจเลยเหรอทำไมเจ้าต้องสุ่มด้วยนายเก่งมาจากไหนทำไมต้องขู่ฉันทำไมนายต้องขู่ฉันฮะก็ฉันอยากจะเห็นว่านายได้ผลอะไรนะโอเคครับพี่พี่รุ่นใหญ่โอเคกูโดนขู่โดนขู่ลาอูจะได้ตายชัวร์จะได้แบบว่าไม่มีที่หลบภัยเหมือนรอบที่แล้วนะครับผมอย่าทำอะไรแปลกๆล่ะ <laughs> ได้ได้ราอูลมีเซนนายดีแน่ รู้เยอะนะรู้เยอะ เดี๋ยวตายมันจะตายได้ยังไงราอูลไม่ตายอย่าแกล้งเรา <laughs> เรารอรับอยู่เนี่ยราอูลนายกระโดดลงมาสินายกระโดดลงมา สวัสดีครับผมเราห่างหายจากการเกรียนคนมานานแค่ไหนแล้วคนดู <laughs> ใครใครใครมาเดินเวียนโว้ยผลปีศาจเกิดขออนุญาตผลก่อนละกันเดี๋ยวมาผลอะไรกันนะเรามาดูกันหวังว่าจะเป็นผลที่ <laughs> ดูไกลๆสีม่วงแบบนี้ผลชอบนะครับผม ผลชอบนะฮะโอ้โห โอเคฮะเก็บไว้ก็แล้วกันนะครับผมมาและผลที่เราจะมาเกียนในวันนี้ก็คือผลฟีนิกซ์นั่นเองฮะคนดูถามว่ามาเกียนตรงไหนรู้ไหมคนดูอ่ะอันดับแรกขอกินก่อนก็แล้วกันซึ่งเราสามารถกลายร่างเป็นฟีนิกซ์ขี่เรือแบบนี้ได้นะครับผมเห็นไหม <laughs> แล้วมันปกติแล้วพี่มันก็มีอะไรนี่อ่ะเดี๋ยวคุณคอยดูนะครับผมคนดูฮะและซึ่งการเกณฑ์ก็คือเราต้องกลับร่างเป็นฟอร์มเดิมก็คือฟอร์มแรกนะคนดูฮะแล้วหลังจากนั้นเราทำการขี่เรือกันเลยเรามาลองขี่เรือใหญ่กันแล้วกันคนดูฮะดู ดูนะครับผมแล้วเราก็ทำการขี่เรือ <laughs> นี่แหละครับผมคนดูฮะเราสามารถทำให้คนขี่เรือนั้นเวียนหัวอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถทำให้จมน้ำด้วยเช่นกันนะครับผมคนดูฮะ <laughs> ไงล่ะ <laughs> ไงล่ะคนดูโคตรเกรียนเดี๋ยวจะมาทำการเกรียนคนกันเลยครับผมว่าเป็นยังไงฮะเดี๋ยวเราไปรับชมเลยเราไม่ต้องรีห้องแล้วคนดูห้องเดิมเลยเขากำลังลงดันกันนะครับผมคนดูฮะไปเดี๋ยวกำลัง <laughs> ไปเลยห้องนี้แหละงั้นน่ะแล่ดูเหมือนว่าเราจะเจอเหยื่อรายแรกแล้วนะครับผมคนดูฮะซึ่งก็เป็นคนไทยนั่นเองกำลังลงดันฮะเราไปหาเขากันเลยครับผมบอกเลยคนไทยนี่แหละฮะแกล้งมัน <laughs> แกล้งมันไปกันมาแล้วฉันมาแล้วพวกพวก <laughs> ฉันมาแล้วทีนี้เราจะหาเขาพาเราจะล่อเขาออกไปยังไงเดียวคนดูล่อเขาไปขี่เรือยังไงเดียข้าวข้าวข้าวโอเคครับพี่ข้าว <laughs> อุ้ยเผาผลฟินิกซ์เหมือนกันด้วยนะครับผมเขาบินได้ผมว่าเขาไม่ได้จะลงน้ำกันเราหรอกโอเคแต่ว่าอย่างน้อยก็เงินม่วงฟรีวะไปพี่ไอ้เปล่าครับเฮ้ยนี่มันรู้คนดูหมอนี่มันรู้ <laughs> แผลจะแตกเพราะว่าคนดูไอ้หนุ่มอย่าไปบอกเขานะอย่าไปบอกเขานะตัวจริงป่ะครับ <laughs> แบกที แบกทีพอเราบอกให้แบกทีเจ้าหมอนี่ก็แบกจริงๆนะครับผมคนดูฮะสุดยอดไปเลยเรียบร้อยครับผม เอฟ ซี เราเราจะหลอกขี่เรือได้คนดูเราจะหลอกพามานั่งเรือได้นะครับผม เอฟ ซี ไปเราไปนั่งเรือกันเถอะอุ้ย อย่าบอก <laughs> อย่าบอกนะ บอกให้แบกก็แบกจริงมึงแบกงี้เลยโปปะเนี่ย เอฟ ซี ไม่ใช่หรอกมั้งคนดูน่าจะปิงเลยเนาะว่ายน้ำไปดูเพื่อความชัวร์นะครับผม <laughs> ว่าใช่ <laughs> ว่าใช่ยังไงก็ใช่ชัวร์ ชัวร์เลย เอฟ ซี กูนาย นายนายอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ได้หมอนี่ก็ได้ว่าไออยู่วะนี่ให้โปรแบกดันนี่เอ็งอยู่วะนี่มาตามมามาครับผมขออนุญาตนั่งเรือเลยนั่ง <laughs> มาแล้วมาแล้ว ให้มานั่งให้เขานั่งให้เขานั่ง ล่อไปกลางทะเลสักนิดนะครับผมฮะ มาครับผมจังหวะนี้น่าอยากเห็นเรือเทพไหมโชว์ขอโชว์เรือเทพเลยแล้วกัน <laughs> นั่งเต็มที่เรือเทพมาเลยแล้วกันไป <laughs> เวียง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 โหทำไมมันมันรัดเข็มขัดนิรภัยคุณดูมันไม่กันลงเลยมาก็นั่งนิ่งไงเนี่ยโอ้โหดันจบซะก่อนคุณดูโอ้เรือเรือแล้วเรือเราเอาไงเรือเรือเรือเอาไงเนี่ยไม่รู้ไม่ชี้ <laughs> โอเคโอเค วูโกทูซีบีด้วยโอเคคนดูเขาเขาจะไปล่าใต้ทะเลใช่ไหมเราไปนั่งเรือเขาไปไปแอบนั่งเรือเขาดีกว่านะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเราขอไปนั่งเรือล่าเจ้าเลยก็แล้วกันนะครับผมก็ดูฮะตอนนี้เราก็เจอเรือนั่นแล้วนั่นเองโอ้พูดอะไรกันวะคนดูภาษาภาษารัสเซียใช่ไหมเนี่ยภาษารัสเซียใช่ไหม <laughs> รู้จะพูดกับเขายังไงเนี่ยพูดเขายังไงเดี๋ยวเราต้องรอจังหวะทะเลเกิดนะครับเออเอา แล้วใครเบิกเรือซ้ำ <laughs> จมน้ำกันหมด จมน้ำกันหมดเลยโกคู ได้ยินฉันไหมโกคูว่ายังไง <laughs> อยู่ไว้อยู่ไว้อันนี้อยู่ไว้คนดูดูนะ <laughs> เริ่มเลยคนดูขอหยอกเบาๆก่อนแล้วกันคนดูฮะหมุนเรือเล่นหมุนเรือเล่นมา <laughs> เรือเรืองงแน่นอนจังหวะนี้งงแน่นอนเรียบร้อย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้เรือเป็นอะไรก็ไม่รู้เพื่อนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้นายทำอะไรนะ <laughs> สงสัยอย่างนั้นเหรอมันคือเรือผีนะ ghost ship ghost ship อะเรือผีลองอีกทีไหมคนดูลองอีกทีไหม <laughs> ไททานิกไททานิกเรือพลิกคว่ำเรือพลิกคว่ำเสียดายจัดเขาต้องนั่งเขาต้องนั่งหน้าเดียวคนดู stop เอามันมีคนอยู่ในเรือกับเราด้วยเหรอไม่ได้อยู่กันสองคนเหรอสองคนนี่คนดู สองคนนี่ไอโกคูไม่ได้พูดอะไรนะครับผมแต่ว่าไอ้กอดโบ stop นะครับผม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามันอยู่ในเรือเรานี่ก็อยู่ในอยู่ในเรือเรานี่ <laughs> ก็เดี๋ยว แล้วมันนั่งตรงไหนของเรือเมื่อกี้เราไม่เห็นนะครับผม กูงงเลยงงเลย มุ่งหน้าสู่โลกหนึ่งตอนนี้เราเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังว่ายน้ำท่ากุนเชียงนะครับผม <laughs> กุนเชียงไม่ใช่กันเชียง มาเร็วขึ้นเร็วจะพาไปส่งเกาะ jungle ขึ้นมา นี่นายไม่ขึ้นเหรออาจจะพาไปส่งจริงอะเนี่ยจะไม่ได้เกลียน ไม่ได้แกล้ง เขาไม่ขึ้นจริงดิคนดูกูขวาง <laughs> ขวาง ขวางทางนั่นนายทำอะไรนายอย่ามาขวางทางฉันนะให้ฉันจะว่ายน้ำอยู่แล้วทำไมนายถึงไม่ขึ้นเรือของฉันล่ะทำไมก็ฉันไม่อยากขึ้นนี่ก็ฉันไม่อยากขึ้นเรือของนายนี่นายไม่ขึ้นอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่ขึ้นก็ขวางอย่างงี้ไม่ขึ้น <laughs> ไม่ขึ้นจริงดิ เดมมันหมายถึงหมายถึงเราพ่อคนดูหมายถึงเราเปล่าฟีนิกซ์ใช่แล้วล่ะฉันคือฟีนิกซ์ใช่แล้วนายอยากเห็นพลังพิเศษของฉันไหมล่ะและนี่คือร่างฟีนิกซ์ของฉันดูซะเป็นยังไงเป็นยังไงมานี่มานี่ตามมาตามมา <laughs> ได้ได้เหยื่อเลยคนดูเดี๋ยวพาไปขี่เรือตามมา <laughs> มาจริงด้วยมาจริงด้วยนั่งเลยพวกนั่งเลย <laughs> นั่งเลยคนดูนั่งเลยนั่งเลย <laughs> เจอฉันฉันจะให้นายดูบางอย่างฉันจะให้นายดูบางอย่างอันดับแรกนายจงดูดูฉันดูฉันนะดูอะไรเหรอ <laughs> ดูนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ <laughs> กระเด็นกระเด็นขึ้นเกาะไปเลยคุณดู เด่นขึ้นเกาะเลยกระเด็นโคตรไกล มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณดูมาแล้วไปหาเขาหน่อยแล้วกันนะครับผม What the hell มันคืออะไรกันวะเนี่ย นายตกใจละสินายกำลังตกใจละสิ ตกใจแน่ๆเป็นไงล่ะอึ้งละสิพลังของฝนฟีนิกซ์ที่ยังไม่ตื่นเป็นยังไงล่ะนายเรืองแสงเหมือนพระอาทิตย์เลย มันคืออะไรมันหมายความว่าไงเนี่ยฮะนายใช้บั๊กอย่างนั้นเหรอไม่ใช่มันไม่ใช่บั๊กอะไรทั้งนั้นแหละมันคือพลังของฉัน The My Power ที่นายเห็นเมื่อกี้คือพลังของฉันเดมเจ๋งมากเลยพวกเจ๋งใช่ไหมเจ๋งใช่ไหมนายใช้เวลานานแค่ไหนในการเอาดาบโอ้โหสามชั่วโมงอะดาบนี้กูทำสามชั่วโมงนะถ้ำมรณะ เขาตีกันกันดู <laughs> เรียบร้อยตาย ไม่เถื่อนจัดนะครับผมเถื่อนจัดแม่เวลน้อยด้วยก็ดูแต่ค่าของเวลมากได้เพื่อนไอเวลห้าร้อยเองแพ้เวลสามร้อยได้ไงพวกเจ้าหมอนี่มันเด็กจริงๆเองแพ้เด็กอะแปลว่าเองแพ้เด็กกันนี่เองแพ้เด็กกันนี่จะสู้ต่ออย่างนั้นเหรอสู้ต่ออย่างนั้นเหรอและเขาสู้กันต่อจริงด้วยครับคนดูฮะ <laughs> เรียบร้อยตาย ตายโดนโดนทีเดียวเละเลยเฮ้ยคนดูเป็นเล่นนะ ไอ้เวลสามร้อยชนะได้นะคนดูดูดิเขาเล่นแบบดักถ้ำนะครับผมคนดูส่วนเจ้าหมอนั่นอยู่ในถ้ำมันหนีออกไม่ได้นะครับผมที่มันนั่งเรือกับเรานะคนดูไงล่ะ แผนแผนการต่อสู้นะครับผมแล้วเลือดเหลือนิดเดียวคนดูเวลเยอะก็เยอะเหอะเจอเล่นแผนบอกเลยไม่น่าไหวนะครับผมคนดูหมอนี่แผนมันดีกว่าว่ะ หมอนี่แผนดีกว่านะครับผมมันจะเป็นการต่อสู้ที่สุดแสนจะดูเดือดจริงๆครับผมฮะคนโลกหนึ่งก็มีการวางแผนแบบคนโลกหนึ่งนะครับผมคนดูถึงแม้ว่าเลเวลจะน้อยกว่าแต่ว่ามันอยู่ที่วิธีการสู้แล้วนะครับผมคนดูฮะและเหมือนเจ้าลาวาจะถูกเป็นฝ่ายกดดันให้ออกมาจากพื้นที่พักนั่นเองครับผมแต่ในท้ายที่สุดนั้นโปก็คาบไปแดกรอดปะน่ารอดไหมน่าคนดู อุ้ยรอดเหรอโปโปโปมาโปมาแดกเฉยแล้วหมอนั้นรอดปะหมอนั้นรอดนะครับผมคนดูมึงรอดได้ไงวะมึงใส่ผ้าอะไรเนี่ย <laughs> มาแอบตรงนี้ใส่ผ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยเขาเข้ามาคนดูฮ่า ฮ่าเขาฆ่าฉันไม่ได้หรอกแต่นายแต่นายตายแล้วนะนายตายเร็วไงล่ะคนดูโอ้โหแบบดูเดือดและการต่อสู้เหมือนจะยังไม่จบลงนะครับผมคนดูฮะทันใดที่เจ้าสันกระโดดเข้ามาหน้าประตูก็โดนในส่วนของราวาดักไว้อยู่นั่นเองครับผมฮะ และซึ่งนั่นคือแผนการดักหน้าประตูนั่นเองครับผมแต่ว่าเจ้าสันไม่หลงกลกับกับดักเดิมๆเจ้าสันนั้นเตรียมรอการโจมตีจากข้างนอกพุ่งเข้ามาข้างในทางฝั่งที่ได้เปรียบตอนนี้เป็นเจ้าสันแล้วซะนี่นะครับผมคนดูฮะเหมือนเจ้าสันจะไม่ได้เออดักหน้าถ้ำแล้วคนดูฮะเขาโจมตีจากข้างบนเพื่อให้บั๊กลงมาเห็นไหมคนดูเห็นไหมคนดูมันฉลาดนะนี่คนดูทีนี้เจ้าลาวาก็จะตอบโต้ไม่ได้นะครับผมโอ้แผนการขั้นสุดนะครับผมแง่โคตรเทพใครว่าโลกหนึ่งสู้แบบไร้ชั้นเชิงคุณดูดูนี่แล้วกันและซึ่งการโจมตีของเจ้าสันนั้นก็ถือว่าเป็นแผนที่ดีครับผมฮะเป็นการรักษาระยะห่างนั่นเองและซึ่งเวลต่างกันถึงสองร้อยนั้นหากสู้ระยะประชิดรับรองมีผลแน่นะครับผมนอกจาก combo ที่ใช้แล้วตัวแปรในการต่อสู้ในโลกหนึ่งนั้น location ก็มีผลเช่นกันนะฮะดูจากการต่อสู้นี่เป็นตัวอย่างเจ้าแมกมาโดนกดดันจะต่อเนื่องโดยที่ไม่สามารถออกจากถ้ำได้เห็นไหมคนดูมาอยู่ที่วิธีการต่อสู้เลยฮะเห็นไหมเขาไม่จำเป็นต้องรีบร้อนบุกนะครับผมคนดูฮะเห็นไหมเราหาจังหวะตีแต่เสียดายเขาไม่มีฮาคิสังเกตเลยแบบกะจังหวะไม่ค่อยได้นะครับผมแต่ว่าต่อให้แผนดีแค่ไหนฮะคนดูฮะหากพลาดเพียงเสี้ยววินาทีก็ทำให้แพ้ได้รอตั้งรับด้วยคนดู อุ้ย นิดเดียวแผนดีแต่ timing ไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับผมเขาไม่ยอมแพ้คนกันเลยคนดูกลับไปกลับไปแล้วคนดู กลับมาอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าเขาไล่ตีจากข้างๆเลยนะครับผมรอบนี้ เอาว่าก็อย่างที่บอกครับผมฮะเจ้าสันนั้นเรียนรู้จากความผิดพลาดยิ่งแพ้เขายิ่งเก่งนะฮะเอาว่าคนดูไปดักหน้าประตูอีกแล้วนะครับผมดักหน้าประตูอีกแล้วยังไง จังหวะนี้นะครับผม ผมว่า ผมว่ามีโอกาสตะ เอาว่าคนดูเจ้าลาวาตายแล้วเจ้าสันล่ะเจ้าสันรอดเจ้าสันบอก yes ชนะแล้วเอาว่าคนดูเห็นไหมเขาเรียนรู้จากการพลาดเขาก็รักษาระยะห่างในการโจมตีนะครับผมว่าหมอนี่มันสุดยอดว่ะแล้วก็ไม่จบคนดูฮะแล้วเขาก็สู้กันต่อ <coughs> แล้วเขาก็สู้กันต่อนะครับผมคนดูเอาตาย ถ้าโดนลาวาทีเดียวคือตายเลยนะครับผมคนดูแต่ว่าหมอนี่มันสู้ได้เก่งนะ สู้ในแบบของตัวเองนะครับผมเมื่อเขาต่อสู้กันเสร็จเขาก็เริ่มคุยกันแล้วครับผมโอเคเขาเขาเริ่มใจเย็นกันแล้วเขาเขาไม่ตีกันแล้วคนดูเขาไม่ตีกันแล้วนะครับผม ฮ่าฮ่านายโจมตีฉันไม่ได้นูบ <laughs> ปากดีจังวะปากดีจังวะคนดูปากดีสุดๆไปเลยนายเวลเท่าไหร่อ่ะ เก้าร้อยยี่สิบแปดเดี๋ยว ใช่เหรอมึงโกหกไม่หลอกเขาเฉยเลย <laughs> ไปหลอกเขาเฉยฉันโกหกอย่าบอกเขา <laughs> ฉันเลเวลสามร้อยสองโอเค <laughs> เห็นไหมคนดูเขาก็ซิบมาบอกเรานะครับผมฮะว่าอย่าไปบอกเจ้าหมอนี่นะว่าฉันโกหกนะครับผม <laughs> ไงคนดูเขาก็เหลี่ยมกันโลกหนึ่งเขาก็เหลี่ยมกันได้นะคนดูฮะอย่างจี้เล่พอหลังจากนั้นเจ้าสันก็ชวนไปทำอะไรสักอย่างนะครับผมคนดูฮะให้ตามเขาไปเหมือนเขาจะพาขึ้นเรือไปที่ไหนสักแห่งนะครับผมคนดูฮะ เขาพาไปไหนวะฉันไม่ต้องการที่จะหนึ่งหนึ่งอ๋อเหมือนจะพาไปโคลอสเซียมไหมเหมือนจะพาไปโคลอสเซียมนะครับผมคนดูฮะทำไม และดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงด้วยครับผมฮะเพราะที่ที่เจ้าหมอนี่มุ่งไปนั้นคือคอลอสเซียมนั่นเองแต่ว่าในส่วนของเออเจ้าลาวานั้นจะไม่อยากหนึ่งหนึ่งนะครับผมเพราะกลัวจะเสียหน้านะครับผมกลัวแบบเวลเก้าร้อยจะแพ้สามร้อยนั่นเองก็เลยโดนด่าไปทีนึงนะครับผมไอ้เจ้าเฟอร์รี่ <laughs> ดูจากบริบทแล้วจะเป็นคำด่าแล้วคนดูฮะน่าจะว่าเฟอร์รี่คือแทนครึ่งคนครึ่งสัตว์นะครับผมฮะเขาจะหมายถึงไอ้ตัวคนเมื่อกี้ตัวลาวานะครับผมหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนายนั่นแหละเฟอร์รี่ <laughs> ก็ดูเถียงกันเถียงกันมาหมอนี่มันจะเจอเราขอขับได้ไหม ขอขับขอฉันขับได้ไหมเจ้าหนุ่มเออได้ไหมฉันขอขับฉันขอขับได้ไหมเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวฉันอยากขับมาให้ฉันขับนะ โอ้ยโดนโดนตกเรือเลย ได้ได้กูได้เรือแล้วได้เรือแล้วนะครับผมคนดูฮะเมื่อกี้นายฉันทำฉันตกเรืออย่างนั้นเหรอเจอฉันนายเจอฉันแน่นี่แน่กูพาตกน้ำกูพาตกน้ำ ไปซะไปไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีเวียงเวียงลงน้ำเวียงลงน้ำเวียงลงน้ำเรียบร้อยจมน้ำจมน้ำตายเมื่อกี้นายผลักฉันตกเรือก่อนเองนะโกโลฟูดอะไรเองหมายถึงอะไรเนี่ยเองพูดอะไรเนี่ยไปเดี๋ยวนี้ พี่พี่อะไรผมทำอะไรไปสุ่มโอเคพี่รุ่นใหญ่จังอะพี่ขู่ผมสุ่มผมปีศาจเลยเหรอทำไมเจ้าต้องสุ่มด้วยนายเก่งมาจากไหนทำไมต้องขู่ฉันทำไมนายต้องขู่ฉันฮะก็ฉันอยากจะเห็นว่านายได้ผลอะไรนะโอเคครับพี่พี่รุ่นใหญ่โอเคกูโดนขู่โดนขู่มาเดี๋ยวผมสุ่มให้กันแล้วกันนะพี่มาครับผมลองสุ่มโอ้ย พี่ผมขอโทษ ผมขอโทษพี่พี่ผมได้ผลโคตรดี ผมได้ผลโคตรดีนายได้อะไรงั้นเหรอหัวมังกรครับพี่ผมได้ผลมังกรโอ้นี่ไงพี่ผมมังกร ผมมังกรให้ฉันดูหน่อยสิเนี่ยพี่ผมได้ผมก็ให้ดูแล้วเลยพี่เห็นไหมผมมังกรโอ้ พี่เชื่อไหมเนี่ยพี่เชื่อไหมเนี่ยเหมือนพี่จะไม่ค่อยเชื่อนะต่อไปตาฉันโอเคพี่ผมรอเลย พี่โคตรกาก โคตรกากเลยพี่เจอ เอฟ ซี ตัวน้อย ไอ เอฟ ซี เอาผลนี้ไป มึงเรื่องมากนี่มึงคือเรื่องมากนี่นี่ไงผลพระถ้าใจนายว่าพระมันก็คือพระแหละ ถ้านายคิดว่าเป็นพระมันคือพระนั่นแหละไม่เอ้าเถียงเออเอ็งเถียงเออไปครับผมล่อมาแล้วกันล่อมาแล้วกันนะฮะคนดูเพนของเราคือการเกลียนนะครับผมฮะคนดู เอฟ ซี ก็ไม่เว้นอยู่แล้วอะบอกเลย no mercy อ่ะ you know no mercy ตามตามตามแล้วคนดูได้เหยื่อเล่นะครับผม เรือนี้แหละจมน้ำได้นะครับผมเรือนี้จมน้ำได้มาถามก่อนเคยตายไหม เคยตายไหมเคยเคยตายด้วยเหรอเอ็งเคยตายด้วยเหรอแล้วอยากตายไหม <laughs> อยากอยากตายไหมไม่โอเคครับผมฮะเขาอยากตายนะฮะงั้นเราจัดเลยก็แล้วกันนะครับผมคนดู <laughs> ไม่ใช่ว่ายน้ำเก่งไหมฉันว่านายต้องว่ายน้ำนะรอบเนี้ยว่ายน้ำเก่งไหมไม่เก่งอ่ะโอเคครับผมไม่เก่ง <laughs> อย่างนั้นเหรอ นี่ไงจมจมน้ำจมจมน้ำจมน้ำไปซะจมจมน้ำจมน้ำเฮ้ย แข็งใจเธอแข็งใจอย่างนั้นเหรอโอเคฉันขอโทษเธอขึ้นเรือมา เธอไม่ต้องเธอไม่ต้องแบบกอดคองอเข่าขนาดนั้นก็ได้ฉันรู้ว่าเธอกลัวใช่ผลกิโลดีกว่าคนดู ผลกิโลด้วยนี่เรือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้นะเห็นแล้วเปล่าเธอรู้ไหมเรือเป็นอะไรไปอีกรอบไปอีกรอบไป จมน้ำเวียงเวียงเวียงดูดูดูโอ้โอ้อย่า skill ไม่ได้ เอาไปไหนหายไปเร็วคุณดู อยู่นี่อยู่นี่จมไหมจมจมน้ำไหม สู้เขา สู้เขาขอถามก่อนเลยตกใจไหมตกใจหรือเปล่าตกชีวิตเองนี่พิมพ์ได้มากกว่าพยางค์เดียวไหมเนี่ยฮะพิมพ์ได้มากกว่าพยางค์เดียวหรือเปล่าเนี่ยทีนี้ก็ตกน้ำไปซะทีนี้ก็ตกน้ำไปซะเงาไปแทนคำขอโทษฉันให้นายจะให้นายแทนคำขอโทษคือผลสปริงผลนี่เอาไหมใช่คนดูงอนงอนตุ๊บปอกไม่คุยกับเราแล้วคนดูงอนแล้วนะ หันหน้าเข้ากำแพงแล้วคนดูฉันขอโทษฉันตั้งใจแต่ว่าฉันก็ขอโทษ ขอโทษอยู่ดีเพื่อแทนคำขอโทษฉันให้ผลปีศาจแก่เธอ ร้องไห้ ร้องไห้นี่เอาเอาไปเอาไปผลปีศาจฉันขอโทษและจงเอาผลนี้ไปซะหันมาเออเอาผลนี้ไปกินซะนั่นแหละแล้วก็กินทำไมนายถึงไม่กินฮะแล้วหยิบผลอะไรออกมา ผลสปินอย่างนั้นเหรอ มันไม่ได้ดีไปกว่ากิโลเลย <laughs> แล้วกินกิโลแทนเฮ้ยแล้วกินสปินแทนผลที่เราให้เวลาผลสปริงไม่ดีเหรอ พระโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว ขอโทษไม่ตั้งใจ เดี๋ยวไม่ตั้งฉันขอโทษ ฉันกดผิด ฉันกดผิดพวกฉันขอโทษเอาร้องไห้เลย ร้องไห้เลยฉันขอโทษฉันจะพุ่งไปเมื่อกี้แต่ไปโดนนายฉันขอโทษงอนงอนงอนไปอีกคนหนึ่งแล้วและหลังจากนั้นเจ้าหมอนี่ได้งอนซะนี่ครับผมฮะเราเลยต้องขี่เรือไปงอนั่นเองนะครับผมฉันขอโทษแล้วไงเธอจะหนีฉันไปถึงไหนฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันขอโทษแล้วกันนะโอเคขี้งอนไม่โอนะไม่โอนะมานั่งกันสองคนนั่งกันสองคนแล้วใช่ไหมโอเคครับผม <laughs> มึงไปคู่แล้วกันมึงไปคู่แล้วกันมาลงน้ำไปคู่เลยไปไปคู่ไปไปซะ มาบอกกูไม่กูไม่เล่นกับมึงแล้วกูไปละส่วน เอฟ ซี เราจมน้ำตายจมจมจมน้ำตายไปซะจมน้ำตายเรียบร้อยฮะ เอฟ ซี ตายเรียบร้อย เอฟ ซี มา นายขึ้นมาเดี๋ยวฉันพานายเที่ยวเราจะไม่แกล้งนายแล้วเราจะไม่แกล้งนายแล้วขึ้นมาไปฮะเราจะไปรับเจ้านั่นกันนะครับผมคนดู ไปกันเลยนั่งที่ <laughs> โอเค นายเชื่อใจฉันอยู่ใช่ไหม เชื่อใจฉันอยู่ใช่ไหมเอามีคนเบิกเรือเรือหมอนั่นคนดูเอาตายฉันเกลียดนายเอาทำไมแล้วกูผิดอะไรกูไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่าเลยทำไมทำไมนายถึงเกลียดฉัน จะทำอะไรให้นายไม่พอใจอย่างนั้นเหรอแล้วไอ้หมอนั่นเบิกเรือไม่ใช่เรานายฆ่าฉันนะฉันไม่ได้ฆ่าไอ้หมอนี่หมอนี่มันฆ่าฉันไม่ได้ทำและใครมันฆ่าฉันล่ะขอความช่วยเหลืออย่างนั้นเหรอมาให้เราช่วยอะไรนายให้ฉันช่วยอะไรฮะเจ้าหน่อมไปช่วยฉันตีบอสสวานหน่อยอ่ะโอเคได้ไม่เป็นปัญหาจัดไปถ้านายขอ <laughs> เดี๋ยวก่อนพี่ เอาพี่ไปเลย พี่ไม่ add เพื่อนก่อนเหรอหรือก็ตามยังไงจะตามมาช่วยตียังไงเอ้า อะไรวะแล้วเจ้านั่นก็ไปเลยโดยที่เราไม่สามารถตามไปได้นั่นเองครับผมและพอหลังจากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปยังโลกสองเพื่อที่จะไปแกล้งคนต่อนั่นเองครับผมคุณดูฮะซึ่งบอกเลยว่ารอบนี้นั้นสามารถแกล้งสำเร็จด้วยแล้วเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับผมฮะและซึ่งเป้าหมายของเราก็คือเจ้าสองคนที่อยู่บนเรือนี้นั่นเองนะครับผมมืดโอเคครับโอเคมืดนะโอเคเหมือนจะลงดันกันส่วนเราก็จะแจมนะครับผมคุณดูฮะเราทำการแกล้งเขาซะหน่อยก็แล้วกันไปเราเนียเลยแล้วกันผมว่าเขาน่าจะทำการเออขี่เรือแน่นอนโอ้โหพระเล็กจะไหวไหมนี่ พระเล็กไหวไหมนี่แร่ซึ่งแผนการของเราก็คือการลงดันในส่วนของเออก่อแรกให้เสร็จเพื่อรอเรือเกิดนั่นเองนะครับผมคุณดูฮะมาฮะตอนนี้เรือก็มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต้องรอเจ้าหมอนี่ขึ้นมาโอเคโอเคขึ้นจริงด้วยนะครับผมเจ้าหมอนี่กำลังเชื่อใจเรามามาขึ้นมาขึ้นมา เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวแกล้งเรือบักแกล้งเรือบัก <laughs> ไปเรือกระเด็นกูกระเด็นโคตรไกลกระเด็นไปดูเลยยังไงยังไงรอดไหมรอดไหมเอาว่ากำลังขึ้นฝั่งคุณดู <laughs> ยังจะตายตายเลย <laughs> ตายตายเลยเดี๋ยวบอกก่อนเรือมันบักเมื่อกี้ไม่ใช่ฉันนะเรือมันบักแล้วนี่มาตีไม่สนใจเพื่อนเลยไม่สนใจเพื่อนเลยเหรอเพื่อนตายเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาผลปีศาจให้เขากันแล้วกันนะครับผมคนดูฮะขออนุญาตรีตัวแล้วกันรอบนี้เราจะไม่เอาในส่วนของเออเงินม่วงแล้วกันเพราะมึงอ่ะ <laughs> นี่นี่แหละต้องโดนด่าสักทีเกียนคนมันต้องโดนด่าแบบนี้ครับผมว่าฝรั่งไม่ยอมด่าคนไทยนี่แหละด่าของจริงอะให้ผมมังกรนายกันแล้วกันนะเอาไหมอะเพื่อแทนคำขอโทษฉันให้ผลนี้แก่นายโอเคไหมเจ้าหนุ่มโอเคไหมเอาโอเคหายโกรธง่ายแน่ หายโกรธง่ายแน่และพอหลังจากนั้นเราก็ไปเทรดเขาที่เอ่อคาเฟ่นั่นเองครับผมคุณดูฮะแต่ว่าในเวลาเสียดายที่เขาไม่สามารถเทรดได้เพราะว่าผลไม่พอนั่นเองไม่มีผลไม่เก็บผลหลักล้าวหรือไง ไม่มีเก็บหลักล้าวเลยเหรอเบฟเองตุยเหรอ <laughs> เอ้ามึงลงมาตั้งนานไม่รู้เหรอเพื่อนเองตายคนดูหรือจะเชื่อเลยเบฟเรือมาเป็นไรอะ <laughs> เรือเรือเรือบักไงเรือบักไงเรือบักเฉยๆจะไม่ได้ทำเลยและในเมื่อเทรดให้เจ้าเบฟไม่ได้ก็เลยตัดสินใจให้เพื่อนปักไปให้แทนนะครับผมอาผลนี้เอาไปให้เพื่อนนายเพื่อนนายเทรดไม่ได้มาเจ้าหนุ่มอยุธยาอยุธยามานายเอาไปให้เลยถ้าให้ได้ก็ให้เลี้ยวแหละมันให้ไม่ได้มาครับผมแลกกาวิตี้มาได้โอเคเรียบร้อยนะผมมังกรเหลือผลเดียวแล้วว่าคนดูเรานายให้เพื่อนเราทำไมเป็นของตอบแทนไงล่ะที่ที่เรือมันบักเมื่อกี้เรือมันบักเราทำเพื่อนนายเรือบักในดันเห็นไหมคนดูเราก็คนดีพอตัวเห็นไหมเราก็คนดีเหมือนกันเคจัดไปอย่าลืมไปให้เพื่อนนะอย่าลืมเอาไปเพื่อนนายนะเข้าใจไหมอย่าลืมเราจะเอาไปให้โอเคเองอย่าบิดเพื่อนนะไอ้เบฟดูด้วยนะถ้าเกิดเพื่อนบิดแล้วก็ดูหน้าไว้ว่าเราเทรดให้แล้วนะคนดูเราเทรดเขาเรียบร้อยแล้วนะครับผมไงล่ะไงล่ะครับผมการกลับมาของราอูล <laughs> หมอนี่ชื่อคุ้นคนดู อันท้าน้อยราอูลที่เราสอนเป็นการเป็นฮีโร่นี่นะ <laughs> จัดไปครับผม ขออย่าไปหาราอูลแป๊บหนึ่งนะครับผมเลขขอบอกเลยครับผมว่ารอบนี้นั้นเหยื่อของเราสุดจะน่าแกล้งนะครับผมคนดูฮะอันท้าน้อยราอูลนั่นเองหากใครจำเขาไม่ได้เขาคือชายที่เราสอนในส่วนของการเป็นฮีโร่ให้เขาในคลิปเริ่มต้นผลได้นั่นเองนะครับผมคนดูฮะเรามาดูกันซิว่าชายคนนี้จะโดนเราโดนอะไรเราแกล้งบ้างนะครับผม <laughs> มาราอูลฉันมาหานายเร็ว สวัสดีราอูลลาอูลคุ้ง <laughs> เห็นหน้าก็อยากแกล้งคนดูเห็นหน้าก็อยากแกล้งเลยนะครับผมมาไหนเขาถามความคืบหน้าดินายจัดการวายร้ายไปเยอะยังจัดการไปเยอะยังนายใช้ผลอะไรที่มึงอ่านของกูไหมเนี่ยกูพิมพ์ไปเนี่ยอ่านไหมเนี่ย <laughs> อ่านไหมนายไม่ได้เป็นสไปเดอร์แมนแล้วเหรอใช่จะไม่ได้เป็นแล้วตอนนี้ฉันกลายเป็นปีศาจไล่ปีศาจเรือผีมาตามมา นายว่าผีมีจริงไหมราอูล ราอูลว่าผีมีจริงไหมไม่โอ้โหมันไม่เชื่อว่าผีมีจริงงั้นเหรอรู้เดี๋ยวมันก็พิมพ์แบบไม่รู้ไปสิจะไม่แล้วก็รู้ทำไมมาคุณดูครับผม สกลางทะเลได้พอหน้าแกล้งได้นะฮะเรือนี้มีผีนะราอูลราอูลมีผีนะนายกลัวเปล่าผีอะไรนายอยากรู้อย่างนั้นเหรอราอูลได้เลยผีอะไรอย่างนั้นเหรอนายอยากเห็นไหมแล้วผีอะไรแต่นายอยากเห็นจะได้ให้นายดูนายอยากเห็นหรือเปล่าอยากสิ <laughs> โอเคจะไม่อยากเห็นได้ไงเย้ยหมอนี่มันใจกล้าใจกล้าได้บ้าบิน <laughs> นี่ไงราอูล เห็นไหมล่ะเรือผีดิราอูลเห็นหรือเปล่าเรือผี เรือผีไงราอูลเห็นหรือเปล่านายเห็นหรือยังเอาราอูลตายเห็นไหม ราอูลตายตายเลย <laughs> ราอูล เกำลังไปหานายราอูลอันท้าน้อยเราตายซะแล้วนะครับผมขออนุญาตเลยเดี๋ยวไปหาราอูลก่อนแล้วกันผีมีจริงใช่แล้วล่ะราอูลนายเห็นแล้วใช่ไหมล่ะนายเห็นแล้วใช่ไหมว่าผีมีจริงเดี๋ยวต้องลองเรือเล็กไว้คนดูเรือเล็กนี่โอกาสฆ่าได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเรือมันนั้นนะฮะเรือมันเล็กแล้วก็มันจะจมไปทั้งลำนะครับผมคนดูเดี๋ยวคอยดูคนดูฮะ <laughs> จมจมมันจะจมได้แบบนี้คนดู <laughs> จมน้ำราอูล ราอูลตายราอูลตายอีกแล้วอีกแล้ว <laughs> ราอูลราอูลหัวร้อนราอูลนายจะแกล้งเราไปถึงไหนเนี่ย <laughs> คนดู แกล้งราอูลที่ฮาดีนะครับผมคนดูฮะหมอนี่มันมันตัวโดนอ่ะคนดูแบบมันต้องโดนอ่ะเราไม่ได้แกล้งนายผีมีจริงนะเว้ยผีมีจริงไม่จริง <laughs> ไม่เชื่อเหรอไม่เชื่อเหรอช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วยเราขอขับได้ไหมเรือ ได้ไหม ขอได้ไหมไม่ <laughs> ไม่ให้เราขับเลยคนดูไม่ลงเรือความเชื่อใจแล้วนายจะแกล้งเราเอาอะไรย่า อะไรย่าแล่ดูเหมือนว่าเป้าหมายของราอูลก็คือการตามหาเจ้าทะเลนั่นเองครับผมคุณดูฮะซึ่งเราบอกว่าเรามีสูตรในการหาเจ้าเจ้าราอูลก็เลยให้เราขับเรือนะครับผมโอเค ยอมให้เราขับจริงด้วยนะครับผมไปกันเถอะราอูล เชื่อฉันหนีทะเลแน่นอนราอูลนายมันหัวอ่อนนายมันโดนหลอกง่ายโดนหลอกง่ายราอูลไปราอูลไปตายรอบไปราอูลราอูลบอกอย่านะอย่าปล่อยฉันไปอย่าแกล้งฉันอย่าแกล้งฉัน ราอูลราอูลมึนหัวราอูลมึนหัว ราอูลบอกอย่าน่ะเห็นไหม ก็ดู เรือมันผีเข้าราอูลจะไม่ได้ทำเลยเรือมันผีเข้าราอูลไม่ยอมให้เรือเราเราต้องใช้แผนอื่นเลยนะครับผมเอาไหมราอูลผลเสือ นายเอาไหม เอาเอาผลเสือซื้อแล้วกันซื้อที่เลยเรามีแล้ว <laughs> ราอูลราอูลมีผลเสือด้วยนะครับผมคนดูนายมีแล้วอย่างนั้นเหรออ่าแล้วนี่นายมีหรือเปล่าผลเวนอมมีไหม ผลเวนอมก็อยากได้นะอยากได้ใช่ไหมล่ะนายอยากได้ผลนี้ใช่ไหมล่ะโอเคขอแลกกับเรือนายได้ไหมอ่ะกูขอขี่ กูขอขี่เรือได้ไหมไม่จริงอ่ะ ราอูลทำไมทำไมมาถึงจะเชื่อใจเราคุณดูผมไม่น่าเชื่อถือตรงไหนวะกูถามจริงทนายลุกให้เราขับนี้เนี่ยเอาไปเลยง่ายๆเลย ง่ายๆเลยราอูลง่ายๆเลยไม่มีใครมาแลกแบบนี้หรอกโอ้ยราอูลฉลาดเฉยแต่เราแลกจริงนะเราไม่เคยโกหกอยู่แล้วเราไงแลกราอูลง่ายๆเลยกูรวยจบเรารวยจริงอะจริงสิราอูลจริงสิเฮ้ยได้ไงก็ดูราอูลเชื่อใจราอูลเชื่อใจเรานะครับผมก็ดู <laughs> ผมบอกแล้วดีลนี้สำเร็จนะครับผมคุ้มไหมไม่รู้แต่ว่าให้ราอูลไปก็แล้วกันนะครับผมก็ดูฮะมากูได้ขับแล้วอันดับแรกเลยเราขอขับไปที่แบบไกลๆก่อนแล้วกันราอูลจะได้ตายชัวร์จะได้แบบว่าไม่มีที่หลบภัยเหมือนรอบที่แล้วนะครับผมอย่าทำอะไรแปลกๆล่ะ <laughs> ได้ได้ราอูลมีเซนนายดีแน่ รู้เยอะนะรู้เยอะนายจะไปไหนไม่ต้องพูดนั่งนิ่งๆนิ่งๆก็พอไปซะกลางทะเลไม่ต้องกระโดดไม่ต้องกระโดดพาลากอยู่ดี <laughs> แล้ววัวง่าอีกแล้วอย่างนั้นเหรออีกแล้วอย่างนั้นเหรอราอูลราอูลราอูลค้างกลางอากาศนะครับผมราอูลกด skill ไว้ราอูลกำลังยื้อสุดความสามารถคนดูยื้อสุดความสามารถ <laughs> กลางอากาศง่า <laughs> ราอูลราอูลกำลังขอความเมตตาอยู่กลางอากาศคนดูลงมาราอูลฉันรอรับนายอยู่ลงมาราอูลราอูลพิมพ์เลยว่าคนดูอย่าทำอย่าทำ <laughs> ไม่ไม่ลงเหรอไม่ฉันรอรับนายอยู่เดียวราอูลรอรับอยู่ลงมา <laughs> เดี๋ยวตายมันจะตายได้ยังไงราอูลไม่ตายอย่าแกล้งเรา <laughs> เรารอรับอยู่เดียวราอูลนายกระโดดลงมาสินายกระโดดลงมา ไปราอูลจับราอูลกดน้ำ จับราอูลกดน้ำจับราอูลราอูลราอูลเราจะตายเราจะตายราอูลกดน้ำลงน้ำไปราอูลลงน้ำไปเวียงเวียงซ้ายเวียงขวาเวียงซ้ายเวียงขวาเรียบราอูลตาย <laughs> ราอูลร้องไห้มามาเอาผลเวนอมมา นายชอบแกล้ง ไม่ได้แกล้งฉันแค่หยอกเล่นเฉยๆฉันแค่หยอกนายเล่นนั่นคือบททดสอบของฮีโร่ฮีโร่ต้องมีความอดทนในราอูลมาเอาไปเวนอมราอูลเอาไปผลเวนอมของนาย เราอยากได้โมจิเรื่องมากอีกราอูลเรื่องมากอีกจะเอาไม่เอา <laughs> โอเคราอูลผลกลางๆทั้งนั้นเลยจัดไปฉันให้นายราอูลเห็นไหมคนดูมันน่าแกล้งไหมมันน่าแกล้งครับผม <laughs> มันน่าแกล้งไหมเรียบร้อยไปซะบอกแล้วเราให้จริงเราให้จริงโอ้ <laughs> อะไรโอ้อะไรเราไปแล้วนะราอูลจงเป็นฮีโร่ที่ดีนะขอบคุณนะไม่เป็นไร <laughs> ไม่ไม่เป็นไรราอูลนี่คือบททดสอบหนึ่งของการเป็นฮีโร่สักวันหนึ่งเราจะเจอกันที่โลกสามผมว่าเขาต้องเก็บความแค้นเพื่อล้างแค้นเราอย่างแน่นอนนะครับผมก็ดูฮะดูว่าเขาถึงโลกสามได้หรือไม่ผมว่ามันเวลตันเมื่อไหร่มันน่าจะไล่ตบเราแน่นอนนะครับผมก็ดูฮะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายฮาสุดจะราอูลนะคนเดียวบ๊ายบาย